เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ พอดีบ่าวต๊อบไปเจอไข่ตุ๋นในโลกออนไลน์มาครับ เขาจะจบทุกอย่างด้วยกระทะใบเดียวครับ เขาจะตุ๋นไข่ด้วยกระทะใบเดียว แล้วจบทุกอย่างด้วยกระทะใบเดียว พอบ่าวต๊อบเห็นแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายมากครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาทำไข่ตุ๋นด้วยกระทะกันครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาเจียวกระเทียมของเราก่อนครับ เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองทองไปเลยนะครับ พอกระเทียมของเราได้แล้ว เราก็ตักขึ้นพักไว้ครับ แล้วเราก็จะเอาหมูของเรามาคั่วต่อเลยครับ เราจะผัดหมูของเราเพื่อไว้ตกแต่งหน้าของไข่ตุ๋นของเรานะครับ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยครับ พอหมูของเราได้แล้ว เราก็ตักขึ้นพักไว้เลยครับ แล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปครับ หรือว่าใครมีเป็นน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปได้ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยครับ บ่าวต๊อบจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลทรายขาว ผงปรุงรสหมู แล้วก็พริกไทยป่นครับ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมของเราละลายเข้ากันแล้ว เราก็เทไข่ไก่ของเราที่เราตีไว้ลงไปในกระทะเลยครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็คนไข่ไก่ของเราให้ละลายเข้ากับน้ำซุปของเราที่เราปรุงไว้เลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็ปิดฝาครับ สำหรับไฟนะครับ จะเป็นไฟอ่อนๆครับ เราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ พอครบสิบนาทีแล้วนะครับ เราเปิดฝาได้ครับ ไข่ของเราก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วเราก็นำหมูสับของเรานะครับ ที่เราคั่วไว้ครับ มาตกแต่งหน้าตาครับ แล้วก็โรยหมูสับของเราลงไปเลยครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ต้นหอมซอย เราก็จะได้ไข่ตุ๋นหน้าตาแบบนี้ครับ น่ากินนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ แล้วตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับ เราจะได้แบบนี้ครับ โอ้ น่ากินมากครับทุกคน ทุกคนสามารถไปทำได้นะครับ สำหรับไข่ตุ๋นในกระทะครับ บ่าวต๊อบบอกเลยครับว่ามันง่ายมากครับ แล้วก็จบทุกอย่างด้วยกระทะใบเดียวครับ จากที่เราเคยตุ๋นไข่ในซึงในหม้อที่เราต้องทำนานมากกว่าจะได้กิน วันนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายมาก หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับการตุ๋นไข่ในกระทะครับ